สวัสดีท่านผู้ชมจ้าวันนี้จะมาผัดผักให้ดูนะคะ วันนี้นำเสนอผัด ผักกะหล่ำ โอเคล้างน้ำสะอาดหั่นแล้วนะคะล้างน้ำสะอาดแช่เกลือเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เราก็จะใส่กุ้งแห้งอันนี้เป็นกุ้งแห้งของฮ่องกงนะคะกุ้งแห้งตัวใหญ่นะคะไม่ใช่กั้งนะคะไม่ใช่กุ้งแห้งตัวเล็กนะคะคือเอากุ้งตัวใหญ่ไปตากแห้งนะคะนี่กุ้งตัวใหญ่นะคะเราแช่น้ำไว้ก่อนให้มันนิ่มเดี๋ยวจะไปผัดนะคะ กระเทียมสับแล้วก็มีกุนเชียง เราจะใส่กุนเชียงไปด้วยนะคะโอเคเรามาเริ่มทำกันเลยจ้า มาจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ ผัดผัก บางคนก็จะใส่แค่ ผัดผักก็จะเป็นผัก ส่วนมากแล้วคนไทยก็จะผัดใส่ น้ำปลานะคะก็น้ำปลาก็จะเป็น น้ำปลาผัด กะหล่ำน้ำปลาแล้วไม่งั้นก็จะเป็น ผัดใส่ ซอสหอยนางรมอะไรประมาณนี้นะคะ เราใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งเดี๋ยวจะใส่ทีหลังเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เดี๋ยวทอดผัดด้วยกันประมาณนี้เดี๋ยวก็ สุกไปด้วยกันนะคะสุกไปพร้อมกันนะคะ กุนเชียงเอาไว้ทีหลังจากกุนเชียงมันสุกง่ายนะคะ จะผัดใส่หมูสามชั้นก็ได้จะใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะตามใจชอบเลยนะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ทำกับข้าวนี่ง่ายๆทำกับข้าวไม่ยากเลยนะคะทำกับข้าวแล้วแต่นะคะ ถ้าคิดออกว่ากับข้าวจะทำยังไงใส่อะไรอย่างนี้เราก็ทำเลยนะคะ บางครั้งทำกับข้าวมันก็จะมีอาจทำผิดทำถูกมันก็มีบ้าง อะไรก็ต้องทำนะคะ เราคิดว่าทำแล้วมันอร่อยเราก็ทำนะคะ ใส่กุนเชียงเข้าไป ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ เราคิดว่าสูตรนี้เราทำออกมาแล้วมันอร่อยเราก็ทำนะคะ ผัดกุนเชียงให้สุกเลย หอมมากเลยจ้ะ หอมมากเลยนะคะ หอมมากเลย จากนั้นเราใส่ผักเข้าไปนะคะ ใส่ผักเข้าไป ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ ใส่น้ำไปนิดหน่อยไม่ใส่เยอะ ใส่ไปนิดเดียว ประมาณนี้ ใส่ไปอีกนิดนึง โอเค กุนเชียงมีความหวานแล้วจะไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ใส่พริกไทย พริกไทย พริกไทยใส่น้ำตาลไป1ช้อนพอ น้ำตาล1ช้อน ผัดไปก่อนนะคะ สูตรนี้จะใส่แค่ซีอิ๊วก็พอแล้วจ้ะ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ผัดให้สุกก่อนนะคะ โอเค เราจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ประมาณนี้โอเค ผัดไปอีกสัก2นาทีนะคะ ผัดอีกสัก2นาที ผัดอีก 1 นาที โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยจ้า ง่ายๆ นะคะ วันนี้นำเสนอกับข้าวง่ายๆ นะคะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า